สวัสดีครับติ๊กเจดรายงาน ตอนนี้เราก็มาเส้นทางหลังอ่างน้ำชำนะครับผม มากับหัวหน้าเอ2คนนะครับ ลูกควายนะครับ นี่ตามเพื่อนมาเพื่อนตอนนี้ก็ ไปอยู่บนเนินบนดอยแล้วนะครับ
คนบ่มีกำ
นี่เราก็จะขี่เลาะห้วยไปนะครับ เพื่อที่จะไปถึง
คน คนเขียม
ตีนตกอันดับแรกก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นสันดอยนะครับผม
หมูลังหมูเดียม มีนักบ่เขียมคนเงา คนหน้าเงา ผู้ปันไป ป่าไปปะผู้เป็งเป่าปี ปากปอพูดปอเป่า เป่าเสือเป่าเงา
สังเกตห้วยนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็จะแลกมากับความลื่นของหินนิดหนึ่ง
สาวน้อยใส่เสื้อสีแสดใส่สิ้นสีส้ม
นี่เริ่มขึ้น สันดอยแล้วนะครับ
ใส่สายสร้อย32เส้น ใส่เสื้อใส่เงา มีสาวหน้าเงา ตกโตตีนตัง
มาถึง
ตกแต่ว่าตุ๊กแก
ตรงนี้รถหัวหน้าเอมีปัญหานิดนึงนะครับ
มันปีนต้นตาล
เครื่องดับกลางอากาศนะครับ ต้องจอดเช็คหัวเทียนกันนิดนึงนะครับ
เพื่อที่จะ ขึ้นไปทำรัง ออกลูกออกหลานสร้างครอบครัวนะครับ พอดีต้นตาลนี่มันปีนไปเป็นต้นตาลยอดด้วน ก็เลยพะเลิดตกต้นตาลลงมา ตกโตตี
เส้นนี้เป็นทางที่เราคุ้นเคยนะครับ
ตกต้น
ซ้ายก็จะเป็น
ตาลตา
สโลปเป็นเหวนะครับ ขวาก็จะเป็น
ตองแตกต้ม
ดอยนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังในการขี่นิดนึง
ตกโตเงา ฮักสาวจีบเช้าจีบเย็น สาวบอกว่าเหม็นขี้หน้า น้อยใจกินยาเบื่อหมาตาย ฮักเสอะฮักเงา สมน้ำหน้าเงา ยาการบ่พักบ่ยั้ง เห็นสตังละงอมใส่งอมใส่ เลยเป็นโรคตับโรคไตดิ้นตาย งกเสอะงกง่าว ชอบเขียนชอบเขียนชอบอ่าน มีตะบันเรียนกันจังเลยเพื่อนฝูงก็จบกันไปหมดละ ชอบเรียนชอบเขียนชอบอ่าน กะโหลกบาน
นี่กา
สติเฟื่อง
แม่นกาห้อยเขาฝันไง
ประสาทกิน บ่ฮู้
ตอนนี้เรากำลังตามหาร่องรอยที่
สมน้ำหน้าเงา
คุณลุงตัวตึงล้มนะครับไอ้ตรงนั้นไม่ใช่นะครับเป็น ต้นไม้หักนะครับ เพราะว่ามีเบาะแสแจ้งมาว่า
ชายชอบเลี้ยง
ตัวตึง เทิร์นรถนะครับล้มนะครับ
มีสตังกระใส่สนใจพักพวก
แล้วกิ่งไม้หักนะครับผม นี่ขึ้นเนินตามหาก่อน
จวบลับหลังดิ้นตาย สมน้ำหน้าเงา แจกเสือแจกเงา ชอบด่าชอบว่าคนอื่น ด่ากันจัง ยิ่งด่ายิ่งจน ไม่รู้จะด่ากันไปทำไม ชอบด่าชอบว่าคนอื่น เลยต้องกินลูกปืนลูกซอง อวดหูอวดลวกเลยมอง สมน้ำหน้าเงา
นั่นก็ว่า
ด่าเสอะด่าเงา
บนพุ่นก็ ไม่ลงเลยจังพุ่น
ทางมันโล่งเกินนะครับกิ่งไม้ใบหญ้าร่วงนะครับ
คนมีกำกึด
ก็เลย หลงกันนิดนึงเนี่ยแต่จริงไม่หลงนะครับเราต้องเบี่ยงไปทางซ้ายนะครับเมื่อกี้
คนเขีย คนบ่ฮู้คันบ่ฮู้เงียง
เผลอมาทางขวานิดนึงนะครับที่7 จบการรายงานใน
มีหน้า
EP นี้นะครับอย่าลืมติดตามเส้นทางต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เขียงคนเงา